เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะ ไปกันเลย นี่ก็เป็นห้องนอน สวัสดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับเฟยช่อง THE FA_REN และนี่ก็เป็น EP 2 ของตอนวัยรุ่นสร้างบ้านนะคะ ก็วันนี้เราจะมาเริ่มลงเสาเอกกัน แล้วเดี๋ยวเราต้องทำพิธีทางภาคเหนือด้วย ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศตอนทำพิธีนะคะ ไปกันเลย โอเคค่ะทุกคนพิธีก็ได้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถ้ามีคนถามว่าถ้าลงเสาเอกเสร็จแล้วจะทำอะไรต่อ ถ้าลงเสาเอกเสร็จเราจะต้องเทคานเทพื้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็น 3 หรือ 4 วันครั้ง เพราะว่าถ้าอัปเดตทุกวันจะไม่เห็นความแตกต่างของบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะ บ้านของเราก็ทำการก่อผนังแล้วก็ปูหลังคาใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน คาดว่าใช้เวลาประมาณ 1-2 วันเท่านั้น ก็หลังจากวันที่ลงเสาเอกกันนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนในการก่อสร้าง ตอนนี้บ้านของเราก็เป็นรูปเป็นร่าง มีโครงสร้างที่ชัดเจนมากขึ้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะคะ ไปกันเลย นี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ ก็ประตูจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ทุกคน ก็ถ้าเข้าไปก็จะเป็นห้องรับแขกเลยส่วนด้านขวาก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เป็น2ห้องนอน นี่เป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ ก็จะมี2หน้าต่างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนห้องที่2กันเลย อันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ จะมี1หน้าต่าง แต่ว่าห้องนอนห้องแรกจะใหญ่กว่าห้องที่2นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราพาไปดูครัวกับห้องน้ำกันนะทุกคน ด้านขวานะคะ จะเป็นห้องน้ำนะทุกคน ส่วนนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ด้านซิงค์ล้างจานจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นประตูที่จะออกไปข้างนอกนะคะ ไปห้องซักล้าง ก็เดี๋ยวเราจะต้องเทพื้นรอบบ้านนะคะ เพื่อความสะดวกสบาย โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอาล่ะค่ะ ก็ประมาณนี้เนอะ EP 2 ของเรา เราพามาดูภายในบ้านคร่าวๆกันก่อน ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าหลังจากขึ้นโครงสร้างเสร็จจะทำอะไรต่อ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เราจะลงคลิปทุกวันศุกร์2 ทุ่มตรง วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย